การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จัดโครงการสื่อสารและสร้างเครือข่ายชุมชนพึ่งตนเอง พื้นที่ใกล้แนวสายส่งไฟฟ้าอย่างยั่งยืน นาขุมนาบุญ ณชุมชนบ้านนาขุม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก นายสุทนบุญประสงค์ รองผู้ว่าระบบส่งกฟผ.กล่าวว่า จากการดำเนินโครงการการสื่อสารและสร้างเครือข่ายชุมชนพึ่งตนเอง พื้นที่ใกล้แนวสายส่งไฟฟ้าอย่างยั่งยืน ณชุมชนบ้านนาขุม จังหวัดพิษณุโลก เพื่อนำร่องเป็นต้นแบบให้กับชุมชนมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถดำเนินชีวิตโดยหลักการพึ่งตนเองอย่างเข้มแข็ง เน้นกระบวนการเรียนรู้จากชุมชนเอง รวมทั้งสามารถที่จะช่วยเครือข่ายการดูแลสายส่งไฟฟ้าแรงสูงที่เป็นสมบัติของประเทศด้วย คณะผู้บริหารกฟผ.นำด้วยนายสุทนบุญประสงค์ รองผู้ว่าระบบการส่งกฟผ.นายพิญญศักดิ์อยู่ทวี วิศวกรระดับ สิบเอ็ด กฟผ.นายบุญธรรม ป้อมวงหัวหน้ากองบริหารกฟผ.นางวราทิพย์อนันทนาสกุล หัวหน้ากองผลิตสื่อประชาสัมพันธ์กฟผ.และคณะผู้ปฏิบัติงานกฟผ.พร้อมด้วยคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิตติมงคลชัยอรัญญา ผู้นำชุมชนราษฎรบ้านนาขุม ร่วมพิธีลงแขกเกี่ยวข้าว แปลงนาสาธิตขวัญนา บุญเกษตรอินทรีย์บ้านนาขุมหมู่เจ็ด ซึ่งเป็นส่วนของกิจกรรม นาขุมนาบุญ ที่จะมีจุดเริ่มต้นของการพัฒนาวิถีการทำนาของเกษตรกรบ้านนาขุม อันจะนำไปสู่การพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป ซึ่งได้ดำนาไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เน้นการคืนความดีสู่ผืนนา ผ่านการใช้กระบวนการทางศาสนาเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างแรงผลักดัน สร้างจิตสำนึกให้กับชาวนาในการปรับพื้นที่ และสร้างวิถีการทำนา ที่เป็นการทำความดี เพื่อผืนนาของคนนาขุม อันจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนและประเทศชาติอย่างยั่งยืนต่อไป